มาตามนัดแปลปกสลากการกุศล สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวนะครับของปกฉลากการกุศลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปดูเรื่องราวนะฮะก็กดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปให้เป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะฮะแล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไปด้านขวามือนะฮะแล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปอีกนะฮะเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะก็ กดปุ่มนะฮะ Super Thanks นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่จะมีการแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่าน ก็คือนะฮะ กดรูปกระดิ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม เสียงอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเนื่องจากนะครับ มีลมหนาวเข้ามานะครับสภาพร่างกายก็ รู้สึกว่านะครับจะมีอาการเหมือนกับจะเป็นไข้นะฮะ แต่ผมก็ยังนะครับ คิดถึงนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็หาข้อมูลนะครับเดี๋ยวทุกท่านไม่มีแนวทางนะครับสำหรับท่านที่รอนะฮะ ที่จะ หาหาเอาแนวทางนะฮะจากหนูนะครับ เพื่อไปนะครับเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาละครับผมจะพามาดูนะครับในส่วนของ ปกฉลากการกุศลนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องในส่วนของ โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะฮะ มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารใน พระนะครับ สังพระสังรูปธรรมนะฮะคุณผู้ชมสังฆราชนะฮะ ตรงนี้ต้องอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากนะครับ ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะฮะ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปทบทวนนะฮะผลฉลากใน งวดวันที่นะครับสิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สำหรับผลฉลากในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะรางวัลที่หนึ่ง รางวัลละหกล้านบาทนะครับได้แก่หมายเลข ดังนี้นะครับก็คือแปดหนึ่งสองแล้วก็ห้าหนึ่งเก้า ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลนะฮะเลขท้ายสองตัวรางวัลละ สองพัน บาทนะครับก็ได้แก่หมายเลขสี่เจ็ด ต่อมานะฮะก็จะเป็นรางวัลเลขท้าย เลขหน้าสามตัวนะฮะมีอยู่ด้วยกันสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาทก็ได้แก่หมายเลข สี่สี่สามแล้วก็สามแปดเก้า ต่อมานะฮะก็จะเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะฮะรางวัลละ สี่พัน บาทนะฮะก็คือ มีอยู่ด้วยกัน สองรางวัลนะครับ รางวัลนะฮะครั้งที่หนึ่งก็ได้แก่หมายเลข แปดสี่เก้านะครับแล้วก็ต่อมานะฮะก็จะเป็น รางวัล อ่า สามตัวท้ายนะฮะอีกหนึ่งรางวัลก็คือ ห้าหกสี่นะฮะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะฮะ และตึกนี้นะครับก็เป็นตึกจำลองนะครับเป็น ภาพจำลองนะครับผมนำขยายมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะ มาดูนะครับผลงานในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับคุณผู้ชม ตัวเลขนะครับที่ผมมองว่านะครับ ไปเข้านะฮะย้ำว่าเข้านะฮะในส่วนของรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกนะฮะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับก็ สลับตำแหน่งนะครับก็คือหนึ่งเก้านั่นเองนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รางวัลนะฮะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับเสร็จอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะ เอาแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับนำข้อมูลลงกระดาษนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ การดูที่ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับภาพที่ผมให้ดูไปเบื้องต้นนะฮะ ที่มีปรากฏอยู่หน้าปกสลากการกุศลนะครับ มีองค์ประกอบนะครับโดยนะฮะ ที่เด่นชัดเลยนะครับก็คือตึก นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นองค์ประกอบ ต่อมานะครับองค์ประกอบด้านทั้งสองข้างก็คือ ถนนนะฮะ ตึกนะครับ ตึกก็ห้านะฮะ ถนนนะครับถนนก็สามนะฮะ แล้วก็มีนะครับดูอีก ในหนึ่งนะครับตึกนะฮะจะแบ่งแยกออกมานะครับ เป็นสามตึกนะฮะผู้ชม ก็ จะนะครับจับคู่ตัวนี้ก่อนนะฮะก็คือ นะครับห้า สาม แล้วก็สาม ห้านะครับ แล้วก็นะครับ เป็น ในส่วนของตึกแยกออกมานะครับ ก็คือสาม ศูนย์แล้วก็ศูนย์ สาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่วงนี้นะครับกรมอุตุเตือนนะครับลมหนาวจะพัด เข้ามานะฮะที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศานะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ